สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับนะจับเย็นนี้เรามีพิเศษมาให้เหมือนเดิมครับนะฮะวันนี้มีพระปิดตาพุทธศิลป์เป็นงานหล่อสองชิ้นนะครับเป็นรุ่นพระปิดตาพมการกฐินหกเจ็ดของวัดโพธิ์ศรีอาจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทร่วมพุทธาภิเษกกับสิบห้าเกจิคณาจารย์ชื่อดังมากมายพี่นะอย่างเช่นพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมวัฒแบกนะครับและก็หลวงพ่อทองวัดปะไร่พี่และอีกหลายเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกในวาระนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับทีเด็ดแน่นอนพี่สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นงานหล่อพุทธศิลป์พระปิดตาพระพังพการนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมมาเปิดแบ่งปันวันนี้ผมมีเพียงมาให้ไม่เยอะมากนะครับมีมาให้ไม่เยอะมากสิบหกองค์สิบหกรายการเท่านั้นวันนี้จัดให้พี่นะครับชุดนี้ไปปิดมาแบบนะครับขอมาแบ่งเลยนะครับเพราะอยากให้พี่น้องได้นะฮะพรุ่งนี้วันไทยแล้วนะครับพรุ่งนี้วันแห่งความรักนะครับมาวันนี้น้องยอม ขาดทุนพิเศษให้พี่ๆนะครับได้ไปเลยพี่นะวันพระอ่าก่อนต้อนรับวันไทยหนึ่งวันนะรายการวันนี้นะครับองค์ละ สองร้อยนะฮะองค์ละสองร้อยนะปกติสองร้อยไอ้ปกติสามร้อยนะพี่วันนี้ผมให้องค์ละสองร้อย ห้าสิบบาทหรือ อ่าเอาไปสองร้อยพอพี่เอาไปสองร้อยจับคู่ จับคู่สามร้อยผมปิดให้นะผมยอมนั่นให้เลยนะครับจัดให้โปรโมชั่นพิเศษนะ อ่าวันแห่งความรักครับนะจัดให้เลยพี่ยอมขาดทุนเลยไม่มีที่ไหนเลยพี่นะองค์ละร้อยห้าสิบถ้าพี่เอาองค์เดียวขอสองร้อยนะครับถ้าพี่เอาคู่กันผมขอสามร้อยผมจบให้นะครับไม่มีที่ไหนเลยพี่ปกติเขาขายกันสองสามร้อยสามร้อยมั้งพี่นะครับสามสี่ร้อยพี่นะครับวันนี้น้องได้มานะสิบหกองค์นะไปขอปิดมาให้เลยนะครับเบียดเบียดนะครับไงก็ขาดทุนแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงครับนะแต่น้องจัดให้ในพิเศษในรอบนี้นะครับรายการนี้เปิดมาเป็นรายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะรุ่นนี้พี่นะครับผมแกะให้ดูกันเลยว่านะความสวยนะฮะเป็นงานหล่อพุทธศิลป์ครับเป็นงานหล่อพุทธศิลป์ครับนะ นี่ฮะดูเป็นงานสองชั้นนะครับงานสองเอ้ยงานสองชิ้นนี่ฮะ นี่ครับเป็นงานสองชิ้นนะประกบนะพี่นี่ฮะ นี่ประกบด้านในครับนี่ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสามแปดพี่องค์ที่หนึ่งรายการนี้นะฮะเป็นชุบนะฮะแบ็คโรเดียมหน้าหน้าชุบทองพี่นะครับรายการนี้รายการที่หนึ่งครับนะราคาทั้งหมดพี่คู่ละสามร้อยบาทนะฮะองค์ละสองร้อยพี่นะครับนะใครไวใครได้นะครับวันนี้มีมาให้สิบหกองค์นะครับนะหรือเรียกว่าเจ็ดท่านเจ็ดบ้านก็ได้นะครับหรือใครปิดยกจัดมาพี่เอาไปซื้อแจกญาติแจกให้พี่น้องกันได้นะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบห้ามาเลขเบิ้ลเลยพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองหน้ากระไหลเงินพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลขห้าสิบห้าครับนี่ฮะรายการที่สองนะครับองค์นี้นะ มาลุ้นกันต่อพี่องค์ที่สามครับ องค์ที่สามเปิดออกมาพี่รายการนี้ลงยาน้ำเงินพี่นะครับพื้นหลังทองหน้าเงินพี่ลงยาน้ำเงินนะรายการนี้เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดห้ารายการนี้เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดห้าครับพี่รายการที่สามครับเนี่ยฮะเอาละนะครับใครไวใครได้นะพี่นะใครชอบถูกใจสีองค์ไหนจัดชุดองค์ไหนมาเลยเดี๋ยวพิเศษให้ครับมาฮะมากันต่อพี่รายการที่สี่ฮะรายการที่สี่เป็นลงยาม่วงมหาอำนาจเลขค้นเบอร์หมายเลขสองห้าเก้าครับนะสองห้าเก้าพี่นี่ครับพื้นชุบทองหน้าชุบเงินพี่รายการนี้ลงยาม่วงมหาอำนาจพี่นะรายการที่สี่ครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่ห้า มาลุยกันต่อรายการที่ห้าครับพี่ นี่ฮะ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นลงยาชมพูครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นลงยาชมพูครับพี่นี่ครับพื้นหลังทองหน้าเงินครับนี่พื้นหลังทองหน้าเงินนะองค์นี้นะพี่นะ นี่ฮะลงยาชมพูเลขค้นเบอร์พี่สองหนึ่งสี่ครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกมาลุยกันต่อครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับพี่จ๋าโอ้โห องค์นี้พื้นทองหน้าเงินครับพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสามสิบสามพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลหมายเลขสามสิบสามพี่ลงยาม่วงมหาอำนาจครับเนี่ยฮะรายการที่หกนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเปิดมาพี่โอ้โหลงยาชมพูพี่นะยังมีหน้าเงินหนึ่งเดียวพี่ตอนนี้นะเปิดมาได้หน้าเงินหนึ่งเดียวนะรายการนี้พื้นชุบทองหน้าชุบเงินพี่เลขคนเบอร์เก้าสิบแปดลงยาชมพูครับเลขคนเบอร์เก้าสิบแปดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาเป็นหน้าทองพี่พื้นเงินหน้าทองพี่เลขคนเบอร์สองห้าเก้าเลขคนเบอร์สองห้าเก้าลงยาธงชาติสวยๆพี่ลงยาธงชาติสวยๆพี่รายการที่แปดนะครับลงยาธงชาติเลขคนเบอร์หมายเลขสองห้าเก้าพี่สองห้าเก้านะพี่รายการที่แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้านะฮะ รายการที่เก้าเปิดมาโอ้โห สีเขียวยังสวยครับพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสองห้าสีเขียวยังสวยครับพี่สีเขียวเหนียวซับพี่พื้นทองหน้าองค์เงินพี่นะสีเขียวเหนียวซับครับรายการนี้เลขคนเบอร์นะฮะหนึ่งห้าหนึ่งสองห้านะพี่หนึ่งสองห้านะครับรายการที่เก้าพี่สีเขียวเหนียวซับนะครับงามๆเลยพี่นะสีเขียวนะต่อมาครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โห มากันนะฮะรายการนี้พี่หน้าทองมาพี่รายการนี้พื้นเงินหน้าสีทองเลขค้นเบอร์สามแปดหกเลขค้นเบอร์สามแปดหกลงยาเหลืองพี่นะครับรายการที่สิบครับนะ มาดูกันต่อครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่โอ้โหโคตรสวยพี่รายการนี้ฮะกระไหล่นาคนะครับองค์เงินนะกระไหล่นาคองค์เงินพี่เลขคนเบอร์สี่เก้าสามครับเลขคนเบอร์สี่เก้าสามพี่กระไหล่นาคองค์เงินพี่องค์นี้สวยๆเลยครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับพี่นะฮะต่อมาครับรายการที่สิบสองครับมาชมความสวยพี่รายการที่สิบสองมาชมความสวยพร้อมๆกันครับรายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่โอ้โหสีน้ำเงินครับพื้นทองพื้นทององค์เงินนะครับเลขคนเบอร์สองสามเก้าพี่พื้นทององค์ชุบเงินพี่รายการนี้ลงยันน้ำเงินพี่โคตรสวยครับรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับนาราคาเดียวเท่ากันพี่องค์ละสองร้อยจับคู่สามร้อยเพราะ อี พี นี้นะปกตินะครับเขาเปิดกันประมาณ สามสี่ร้อยแล้วพี่นะน้องจัดมาให้นะชุดนี้หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะนะครับจัดให้พี่นะครับจัดให้นะครับมาลุยกันพี่รายการถัดไปครับนะรายการที่สิบสาม โอ้โห สิบสามนะครับองค์แบพื้นแบ็คองค์ชุบทองพี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์แปดครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสามครับโอ้โหงามๆครับ นะต่อมาครับลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดมาโอ้โหมาแล้วพื้นเงินหน้าชุบทองพี่ลงยาชมพูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดรวมกันได้แปดเลขรวยพี่นะรวมกันได้แปดเลขรวยพี่รายการนี้นะครับนะรายการที่เลขโค้ดเบอร์เลขเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบสี่นะครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าพี่องค์รองสุดท้ายครับ รายการที่สิบห้าองค์รองสุดท้ายครับ เนี่ยฮะรายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โห เลขโค้ดมันมาเบอร์ตอนนี้โอ้โหเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวครับหมายเลขหนึ่งขอดูด้านหน้าหน่อยพี่ โอ้โห ลงยาแดงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งครับนี่ฮะหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งเอาเพื่อไม่ให้แตกต่างนะครับเพื่อไม่ให้แตกต่างน้องขอองค์นี้ที่สามร้อยนะน้องขอองค์นี้เอางี้ น้องขอองค์เนี้ยองค์เดียวเลย นะน้องขอองค์นี้องค์เดียวเลยสามร้อยบาทนะครับเลขหนึ่งสามร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบ ห้านะครับสิบห้าต่อมาฮะรายการที่สิบหก นะฮะ มาฮะรายการเดี๋ยวผมมีองค์นึงผมมีองค์เอาให้ครบคู่นะครับ เผื่อองค์ละสามร้อยองค์เดียวพี่นะเลขหนึ่ง ท่วมๆเลยเลขหนึ่งก็เท่แล้วพี่องค์เดียวนี่ครับ รายการที่สิบหกพี่เปิดออกมา โอ้โหสิบหกนะครับมาเป็นธงชาติพื้นเงินหน้าชุบทองพี่เลขโค้ดเบอร์สองเก้าเก้าครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้าเก้าพี่รายการนี้นะฮะลงยาธงชาติพี่รายการนี้นะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดพี่องค์สุดท้ายครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดพี่ลงยาชมพูหน้าเงินพี่เลขโค้ดเบอร์สามหกหกพี่แน่โอ้โหสวยๆนะรายการนี้นะครับคมๆพี่ด้านหลังนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็มีมาให้นะครับอ่า แปดคู่นะครับแปดคู่กับเลขหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะครับมีมาให้แปดคู่กับเลขหนึ่งอีกองค์หนึ่งทั้งหมดก็สิบเจ็ดรายการลองเลือกชมดูพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ